พี่แอฟซ้ายมือด้วยค่ะ พี่ฟิกบอกพี่แอฟเดินหน้านิดนึง เอามาได้ล็อกยัง
ทำไมวันนี้คนเยอะจังเลยรอปั้นจันใช่ไหม
เอาเลยนะ โอเคไหมอ่ะ สวัสดีค่ะ
ถามเรื่องที่โดนแซว
ที่แม่ โดนแซวหน่อยแล้วกันว่าไม่ยอม
ในรายก
ไม่ยอมพูดคำ
พูด
ารคำว่า
ว่าผัว วันนั้นคือยังไงคะ
วันนั้นมันคืออะไรยังไงคะ
ปกติก็โดนแหย่โดนแกล้งประจำอยู่แล้วค่ะเป็นน้องใหม่ <laughs> เป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะก็ประสบการณ์น้อยสุดค่ะในกลุ่มก็พี่ๆจริงๆแพทก็ถือเป็นรุ่นพี่นะ ก็มีการรับน้องบ้างก็น่ารักน่ารักค่ะตลก
เออ
แต่ทุกคนก็จะแบบว่าเออเป็นคำว่าผัวที่
ดี
ที่
ละมุนละไม
ดีมากละมุนมากวันนั้นที่ไม่กล้าพูดเพราะอะไรอะคะ
มาก
ไม่กล้าพูดคำว่า
จริงๆไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้นว่ากล้าหรือไม่กล้าค่ะแต่ว่าก็เป็นธรรมดาก็ถ้าเห็นแล้วเราก็จะเปลี่ยนคำไปโดยอัตโนมัติอะไม่ได้จริงๆไม่ได้มานั่งคิดว่าโอ๊ยไม่กล้าพูดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าก็แค่เปลี่ยนคำแล้วก็อ่านไปเลยก็ไม่คิดว่าแบบเพื่อนๆจะเห็น
เออ เออแล้วพอเขาแกล้งว่าเราต้องพูดคำนี้ตอนนั้นเรารู้สึกแบบ
เลยจำเป็นต้องพูดเลย
<laughs> รู้สึกอะไรยังไงไหมว่า
<laughs> ก็อ่ะอันน่ะ
ก็เลยคนแซวเยอะเลยว่าโอ้โหพูดออกมาก็ยังดูไม่ได้มีความแบบดู
ค่ะ
แรงอะไรเลยเป็นคำว่าผัวที่
แรงอะไรเลย
แต่ก็อ่านตามข่าวนะไม่ได้พูดเอง
ซอฟต์มาก
เออ
จริงๆคำพูดนี้เป็นเราเราจะพยายามเลี่ยงไม่พูดเลยใช่ไหม
จริงๆปกติ
ก็ไม่เคยมีโอกาสพูดมากกว่า
แปลว่าโดยปกติคำนี้มีก็ไม่ได้
คำแบบเนี้ยจะไม่พูดเลยใช่ไหมคะ
ก็เป็นคนไม่ได้
พูดเล่นกับเพื่อนๆอะไรก็ไม่พูดใช้คำแบบนี้
ในความรู้สึกเราคือเรารู้สึกว่ามันเป็นคำหยาบสำหรับเราเลยปะ
เปล่าค่ะแต่แค่ไม่คุ้นเฉย
อ๋อแค่ไม่คุณกับคำพูดนี้
เออ หลังจากนี้ถ้าต้องเจออีกในข่าวที่ต้องเล่าเนี่ย
เพราะมันจะต้องมีคำอะไรพูดอย่าง
จะเลี่ยงยังไงคะหรือว่าก็พูดไปตามข่าวซะอะไรจะจบไป
ก็เดี๋ยวลองดูอะไรอะไรที่ได้ก็เต็มที่ค่ะค่ะ
เออ
มันทำให้เราต้องปรับตัวเยอะขึ้นเลยไหมคะ
อย่างนี้มัน
ก็ปรับตัวค่ะก็คือก็ต้องปรับตัวหลายอย่างนะก็ภาษาก็เป็นก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าเออมันก็ต้องมาเจออะไรแบบนี้ซึ่งเมื่อก่อนเราไม่ค่อยได้เจออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า จริงๆก็ไม่มีอะไรค่ะก็ขำๆก็สนุกดีก็สนุกดี
ทำมาหลายเทปแล้วเริ่มชินมั่งขึ้นมั่งนะครับพี่
เริ่มชินยังครับพี่
จริงๆถามว่าเริ่มชินไหมมันก็เครียดน้อยลงอะค่ะแต่ว่าแต่ละวันก็บางวันก็ดีบางวันก็ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เออ
ก็แล้วแต่เป็นวันๆไปเพราะว่าเราบางทีเราก็คาดการณ์อะไรมากไม่ได้บางวันเราเจอเรื่องที่เราสามารถแชร์ได้มากหน่อยบางเรื่องก็เป็นเรื่องที่เราแบบแชร์ได้น้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แล้วแต่วัน
เริ่มจับจุดทันนะครับว่าจะพูดให้ทันพี่ๆอีกสามคนยังไง
เออยังไงดีอะแต่ละคน
อ๋อง่ายมากค่ะก็คือยังไงก็ไม่ทันค่ะ <laughs> คือมันจุดเริ่มต้นหมายถึงแบบ basic ของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันอยู่แล้วคือไม่ได้คิดว่าจะต้องพูดให้ทันแต่ว่าเอาเป็นว่าในส่วนของแอฟอยากจะทำให้ดีที่สุดในส่วนของแอฟอะค่ะว่าถ้าอยากแชร์อะไรแอฟก็อยากจะได้แชร์นะอยากจะพูดบ้างเพื่ออยากจะแชร์สิ่งดีๆหรือว่าเป็นอะไรเผื่อเป็นประโยชน์ให้กับสังคมบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอมาชิมลางงานพิธีกรเราเป็นยังไงบ้างครับพี่ครับรู้สึก โอเคไหม
โอเคไหมอะคะต้องถามคนดูค่ะ <laughs> ว่าทนดูแอฟโอเคไหม
feedback จากคนดูเขาว่ายังไงบ้างคะ
ที่กลับมา
ก็ดีนะคะก็มีคนให้กำลังใจเยอะค่ะแล้วก็มันก็ยังคงความเป็นแอฟแต่ว่าก็ในมุมมองที่เปลี่ยนไปบ้างค่ะ
อย่างเมื่อกี้บอกว่ามันมีบางเทปที่แบบมันก็มีความเครียดคือเครียดในเรื่องอะไรอ่ะ
จากการเล่นละคร อ๋อช่วงแรกๆมันก็เครียดด้วยความตื่นเต้นนะคะด้วยความใหม่ด้วยความตื่นเต้นแต่ช่วงหลังก็ไม่เครียดแล้วค่ะเราก็รู้ว่าบางวันมันก็เป็นธรรมดาซึ่งบางวันเราทำได้ ดีหน่อยบางวันก็แบบเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พูดทันคนอื่นยังครับพี่
ไม่ทันเพื่อนที่ทำงาน
ไม่ทันไม่ทันไม่ทันไม่ต้องทันหรอกแต่ว่าในสำหรับความรู้สึกแอฟนะคะก็ไม่ได้คิดว่าสุดท้ายแล้วจะต้องพูดเร็วคือจะให้แอฟพูดเร็วเท่าน้องแพทหรือว่า เร็วแบบอาตุยหรืออะไรก็คือ basic มันไม่เหมือนกันนะคะอยู่ๆแอฟจะแบบมุกเยอะความสามารถแบบ ล้ำเหมือนอาตุยอย่างเงี้ยก็คงไม่ใช่ก็คงเราก็คงเป็นแนวเราแต่ว่าแค่อยากรู้สึกว่าถ้าเมื่อไหร่แอฟอยากแชร์เรื่องอะไรก็อยากทำให้ได้เต็มที่ก็อยากจะแชร์ ในส่วนของแบบความคิดอะไรของแอฟเผื่อบางทีมันก็อาจจะเป็นประโยชน์บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีอะไรที่เราต้องปรับมากที่สุด มีอะไรที่เราต้องปรับมากที่สุดที่เรารู้สึกว่าต้องปรับแล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะ
ปรับมากที่สุดเหรอคะก็คงเป็นเนี่ยแหละค่ะลักษณะการแชร์ข่าวอะค่ะเพราะว่าปกติจะชินกับการที่อย่างเงี้ยค่ะคือพี่ๆน้องๆนักข่าวก็จะถามและแอฟก็จะตอบแต่อันนั้นมันเป็นแบบจังหวะที่มันจะไม่มีใครถามคุณนะ
อืม
คุณต้องหาจังหวะแล้วก็แบบอยากจะพูดอะไรก็พูดออกมาเองมันไม่ได้เกิดจากคำถามอะค่ะ ก็ต้องกล้าที่จะแสดงความคิดเห็นนิดนึง
ขอถามถึงเรื่องคุณสงกรานต์นิดนึงที่เขาออกรายการและพูดในรายการในทำนองว่าเหมือนแบบเวลาคุยกับพี่แอฟก็มีอาจจะมีตีกันบ้าง
ค่ะ
เรื่องลูก
อะไรอย่างเงี้ยเรื่องลูก
เขาพี่เห็นไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตีกับลูกหรือตีกับคุณสงกรานต์
จริงๆ ตี
เขาบอกว่า
ตีกับลูกตีตลอดเวลาอยู่แล้ว
เห็นบอกว่ามีการแบบคุยกันกับพี่แอฟแบบมีการตี กันเรื่องลูกบ้างอะไรเงี้ยทะเลาะกันบ้าง
เพราะว่าเลี้ยงคนละแบบกันอะไรเงี้ยค่ะ
เขา คือให้เดานะคะเขาน่าจะแบบพูดเล่นนะคะอยากจะทำให้มัน relax หรือสนุกเพราะว่าจริงๆปกตินี่แทบไม่ได้คุยกันอยู่แล้วค่ะเดี๋ยวนี้มันไม่มีโอกาสจะตีกันมันไม่ได้คุยกันค่ะ
แปลว่าคือการ
แต่แนวทางการเลี้ยงลูกของเราจะต่างกัน
เรา เลี้ยงลูกมันต่างกัน
ต่างมันต่างอยู่แล้วค่ะแต่ว่า ยืนยันได้เลยว่าไม่มีการตีกันเพราะว่าไม่ได้คุยกันอย่างที่บอกค่ะ
อืม
แล้วก็ด้วยโดยพื้นฐานคุณสงกรานต์เขาก็ไม่ได้เป็นคนที่จะมานั่งตกลงกันอยู่แล้วว่าคือตั้งแต่ดั้งเดิมนะคะว่าคุณจะเลี้ยงลูกแนวไหนอะไรแนวคือมันไม่มีการพูดก็ทำก็ทำไปเลยก็หมายถึงว่ามันก็เป็นทางปฏิบัติไปเลยอะค่ะ
แต่อย่าง
จริง
แต่อย่างเวลาที่คุณสงกรานต์เอาน้องปีใหม่ไปเลี้ยงจะต้องมีข้อกำหนดไหมคะว่าแบบอะไรที่แบบ
ไปเรียน ทำได้ไม่ได้อะไร
อะไรอย่างเงี้ย
ก็จะขอเขาหลักๆก็ไม่มีอะไรค่ะ basic ว่าถ้าเกิดวันธรรมดาก็ขอให้มาส่งเร็วเพราะว่าเช้าน้องต้องไปโรงเรียนคือเราเป็นคนที่อยู่อะค่ะคือเราเลี้ยงอะเราไม่ได้เล่นอย่างเดียวก็เวลาถ้าเกิดน้องนอนไม่พอเช้าวันรุ่งขึ้นจะมีปัญหามากแล้วเราก็ไม่อยากบังคับลูกไปทั้งที่จิตใจเขายังไม่ดีเขาง่วงนอนเขาหงุดหงิดเขาเครียดเราก็เดี๋ยวเขาก็จะมีความรู้สึกไม่ดีกับโรงเรียนเราก็อยากให้เขาไปด้วยความแบบมีความสุขอะค่ะ
อย่างพี่สงกรานต์
ก็จะบอกแค่นั้นว่าให้มาส่งเร็ว แต่ถ้าเป็นแบบคืนศุกร์คืนเสาร์นี่ตามสบายค่ะ
อย่างพี่สงกรานต์
พี่สงกรานต์ได้มีมาอธิบายไหมครับหลังที่พี่ไปออกรายการอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนตีความไปแบบนั้น
ไม่มีค่ะ เพราะอย่างที่บอกไม่ได้คุยกันค่ะ หมายถึงว่าไม่ใช่ไม่ได้ติดต่อนะคะ ก็คือติดต่อ แบบว่าแค่แบบจะมารับลูกเมื่อไหร่อะไรเงี้ยแต่ว่าไม่มีการคุยกัน
อย่างพี่สงกรานต์ชอบพาน้องไปทำแบบกิจกรรมสนุกสนุก extreme แมนๆอะไรอย่างเงี้ยพี่แอฟโอเคไหมครับหรือว่าแบบ
โลดโผน extreme แมนแมน
ก็แล้วแต่ค่ะแล้วแต่อันค่ะ
แสดงว่ามีบางอันที่เราก็รู้สึกว่า
เป็นห่วง
ทำยาก
ถ้าเกิดว่าอายุเขาถึงตามแบบ
เกณฑ์นะ
สถานที่นั้นๆแอฟก็โอเคค่ะ
มีเบรก
อย่างปีใหม่ไปอยู่กับคุณพ่อยังมี moment ไหนที่เราแอบไปเห็นแล้วแบบไม่โอเคไหมคะเล่นแมนเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่ค่ะ
แต่เขาต้องมีรายงานไหมครับแบบว่าวันนี้ทำอะไรอย่างเงี้ยแบบกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยเขาต้องมีบอกพี่แอฟไหมครับ
พาไปทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รายงานเลยเหรอ <laughs> ไม่มีค่ะไม่มีค่ะก็จะเป็นแต่แอปถามค่ะ
อ่า
อ๋อ
ก็แต่ก็ถามเป็นบางครั้งอะค่ะว่าโอเคจะไปทำอะไรบางทีเราก็ต้องการจะรู้เพราะว่าจะได้ plan ถูกแค่นั้นเองค่ะหรือบางทีเราถามก่อนว่าเอ้ยตอนนี้น้องไม่สบายนะเผื่อจะพาไปทำอะไรที่แบบอาจจะไปติดเชื้อมาเพิ่มหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แค่นั้นเองในมุมมองแม่
อย่าง พี่แอฟกับพี่สงกรานต์ไม่ได้คุยกันนานมากน้อยแค่ไหน
คืออย่างที่บอกคุยกันทุกอาทิตย์เพราะว่าเขาต้องมารับลูกทุกอาทิตย์ค่ะแต่ว่าก็แค่นั้นนะคะว่ารับวันไหนกี่โมงแค่นั้น
จริงๆ status นี้ความสัมพันธ์แบบนี้มันเริ่มลงตัวแล้วไหมครับพี่แอฟแบบ ดูแลลูกกันไป
โหก็มันนานแล้วนะคะ
ช่วยกันดูแลลูก
มันปีกว่าปีครึ่ง
เออ
มันจะมีการปรับเปลี่ยนสถานะ status ไปไหมคะ
ก็ยิ่งก็หมายถึงยังไงคะ
ก็คือจะแบบมีการแบบ
คือมีการตกลงกันอีกรอบไหมอะไรอย่างเงี้ย
นี่ค่ะเป็นในเรื่องว่า
ก็คือทุกอย่างตอนนี้ก็เหมือนเดิมก็คือแอฟรอเหมือนเดิมค่ะ
ตัวพี่สงกรานต์ก็ยังไม่ได้เข้ามาแบบชัดเจนอะไรกับเราอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เราก็ไม่ได้แอบไม่ได้เร่งอะไรใช่ไหมครับ
เรื่อง เรื่องเดิมก็ยังไม่ได้เคลียร์กัน
ก็
คืบหน้าใช่ไหมคะ
ถ้าเร่งได้แล้วมัน ถ้าเร่งแล้วได้ผลก็อยากจะเร่ง
โอเคไหม
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
แต่ถ้าเร่งแล้วไม่ได้
ขอบคุณค่ะ
ไม่
เหมือนว่าเร่งแล้ว
ขอบคุณนะคะ
เล็ง
แจ๊บค่ะ แจ๊บค่ะ
พี่เอาออกค่ะ
แจ๊บค่ะแจ๊บค่ะตรงกลางนะ
เดี๋ยวหลักเข้า อยากเมื่อกี้ไม่เข้า
แจ๊บค่ะหนึ่งสองสาม
ใครอ่ะฝากใครไว้อ่ะ